สวัสดีครับ อิทธิพรเครื่องรางมงคลหลวงพ่อเดิมครับ EP นี้นะครับก็จะนำ มีดหมอหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลแล้วก็หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับมาให้ชม เป็นด้ามไม้ฝักไม้3เล่ม แล้วก็มีไซส์ขนาดปากกาที่เป็น ด้ามงาฝักงาอีก1เล่มนะครับ อันนี้หลวงพ่อกวย12นิ้วเศษๆเฉพาะใบเขาอยู่ที่ ประมาณ8นิ้ว ยุคต้นๆนะครับ เหล็กขาวลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์ ข้างหลังก็คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า จะมีความคล้ายกับช่างสอนนะครับ แล้วก็มีความคล้ายกับพวก มีดหมอหลวงพ่อเดิมด้วย เพราะท่านเองก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิม แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกทำมาค้าขายการหนุนนำด้านธุรกิจนะครับ ต้องหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เก่าสภาพดี ความเก่าอาจจะ ไม่ได้เท่ากับหลวงพ่อเดิม แต่ก็ต้องมี ความเก่าที่เป็นธรรมชาติ ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวไม้ด้ามไม้ฝักไม้ของเขา หรือแม้แต่ใบของเขาก็ต้องเก่า ให้ถึงยุคนะครับ ทรงใบจะออกแบนๆหนาๆ สวยดีครับ นี่ก็ได้มาจาก คนชัยนาทอยู่ใกล้ๆวัดหลวงพ่อกวยครับ เป็นบ้านลูกศิษย์ รัดเชือกนะครับ ตรงฝัก ต่อมาครับ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เล่มนี้ก็ยาวประมาณ8นิ้วใบ4นิ้วครึ่ง หลวงพ่อรุ่งเนี่ยจะ เก่าที่สุดในบรรดาทั้ง3เกจิที่นำมาให้ชมเลย แล้วก็มีดท่านเนี่ย ทำน้อยด้วย มีไม่เยอะนะครับ แต่เรื่องประสบการณ์เนี่ยเยอะมาก ด้ามไม้ฝักไม้กั่นรัดอลูมิเนียมขาปิ่นโต ฝักก็เหมือนกันนะครับ
สาธารณสุขและการพัฒนาคุณภาพชีวิตในตำบล
เก่ามากหลักร้อยปีอะครับมีดหลวงพ่อรุ่งส่วนใหญ่
ซึ่งทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการบริหารของอบต
มีรูปร่างรูปทรงหลากหลายเหมือนกัน
สภาอบต
ทรงปลาหลดก็มีนะครับทรงปลาหมอเล็กๆอ้วนๆก็มี
มาจากประชาชนเลือกตั้งโดยตรงเขตเลือกตั้งละหนึ่งคน
เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการฝังตะกรุด
โดยกำหนดเขตหมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้ง
มีตั้งแต่1 ดอกขึ้นไปจนถึง9 ดอกนะครับบางเล่มก็มีฝังที่
หากอบตใด มีเขตเลือกตั้งถึง6 เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การ
ตรงใต้ฐานใต้ด้ามด้วย
สอบต
ใบเขาเป็นเหล็กขาวนะครับแต่ว่า ไม่ได้เอาน้ำมันจากรูปซะหน่อยก็เลยจะเห็นร่องรอย ผงสนิมบางๆเคลือบอยู่ ตะกรุด9ดอกตะกรุด3กษัตริย์นะครับพิเศษมากเลยครับเล่มนี้ ขนาดพกพากระทัดรัดกำลังดีข้างอุดแน่นแห้งสวยไม่มีโยกไม่มีสั่นนะครับ กระทัดรัดมากครับหลวงพ่อรุ่งเล่มนี้ แล้วก็มาหลวงพ่อเดิม อันนี้12นิ้วใบ7นิ้วครึ่ง12นิ้วใบ7นิ้วครึ่งก็ยังถือว่าเป็นขนาดพกพาอยู่ ด้ามไม้ฝักไม้ กันรัดทองเหลืองนะครับ ฝักมีอลูมิเนียมขาปิ่นโตรัดแล้วก็มีหวาย แล้วก็ รัดหวายใหม่ให้ด้วย เพราะว่าของเดิมเขามันหลุดออกไปตามกาลเวลาจำเป็นต้องรัดหวายเสริมนะครับไม่งั้นเดี๋ยวฝักมันจะ แตกไปเสียหมด ส่วนอย่างอื่นก็ยังคงเดิมๆหมดเลย ใบสวยมาก ออกเป็นเหล็กดำนะครับ งานเสมาใบโพฝีมือ ช่างฉิมงานช่างฉิมนะครับ สลักอักขระยันไว้ที่ใบด้วย ทรงสวยทรงดีมาก ล่องลึกลายชัดความเก่าแน่นอนชัดเจนครับ อุดข้างเสมอกับกัน ทรงดูดีมาก เขาเรียกว่าทรงเอี่ยมๆนะครับทรงเอี่ยม ทรงเกลี้ยง สวยธรรมชาติ แล้วก็อีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้ก็จะเป็น ที่เสาะแสวงหาของนักสะสม กันทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมหรือแม้แต่คนที่ชื่นชอบในเรื่องเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับก็คือ ไซส์ขนาดปากกาด้ามงาฝักงาประมาณ4นิ้วครึ่งใบ2นิ้วครึ่งนะครับ จะมีอีกไซส์หนึ่งที่เป็นไซส์ขนาดสาริกาอันนั้นก็เป็นที่นิยมสูงเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นปากกามันก็จะพอดีอะครับไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป2กษัตริย์ นาคเงิน มีที่เหน็บให้ด้วยนะครับที่เหน็บนี่ก็เป็นเงิน วงแหวนนาค แล้วก็เป็น เงิน ตรงกันแล้วก็แหม่นะครับ เล่มนี้อาจจะเลอะรอยหยอดกาว มากไปสักหน่อย เนื่องด้วยความเก่าเนื่องด้วยการหดของ งาของเขาก็เลยทำให้ตรงนี้มันลูดขึ้นลูดลงได้นะครับ อาจจะดูเหมือนหลวม เพราะว่าเมื่อถึงเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นไม้หรือเป็นงามันก็ จะหดไปตามกาลเวลาแต่พวกโลหะที่เป็นเงินเนี่ยมันเขาไม่ได้หดไปด้วยมันก็เลยทำให้เหมือน ไอ้วงที่รัด ฝักเนี่ยมันดูหลวมแต่มันก็ไม่ได้หลวมอะไรนะครับก็เป็นของที่มาคู่ตัวตั้งแต่แรกเริ่ม นี่ก็เป็นงานช่างฉิมนะครับเสมาใบโพช่างฉิม มีดจะเล็กหรือจะใหญ่ส่วนประกอบทั้งหมดก็ยังต้องมีครบนะครับ เสมาใบโพเมื่อกี้แล้วก็เนี่ยกระหนกดอกไม้ร่องต่างๆก็ต้องมีเหมือนเล่มใหญ่ทุกประการ ความเก่าความสวยความเป็นธรรมชาติแน่นอนมาก ข้างอุด สนิทมาก สวยเสมอกันหมดเลยครับ งานละเอียดมาก ได้มาจากคนหนองโพ ตระกูลคหบดี ประมาณนี้นะครับที่นำมาให้ชมกัน ท่านใดชื่นชอบสนใจ สายไหนเกจิไหนก็ พินิจพิจารณาเอาได้เลยครับ ยิ่งถ้าเป็นหลวงพ่อกวยนี่ยิ่งหายากเพราะว่า หลวงพ่อกวยตอนนี้ผมมีแค่ 2-3 เล่มนี้เองแล้วก็เล่มนี้เป็นเล่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับประมาณ12นิ้วเศษๆประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ